เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยไอติมวอลเนี่ยหรือว่ารถไอติมที่เป็นมอไซค์แล้วเรียกกันไม่ทันเขาเคยมีแคมเปญให้เราเนี่ยสามารถเก็บสะสมไม้ไอติมเนี่ยเพื่อไปแลกเป็นแผ่นเกมหรือว่าแผ่นการ์ตูนได้แถมยังโฆษณากิจกรรมนี้เนี่ยในทีวีอีกด้วยก็คือเกมฟรีจะมาถึงหน้าบ้านกูแล้วเด็กอย่างผมหรือว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะตาลุกวาวเลยเนื่องจากว่าในยุคนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยังค่อนข้างช้าอยู่การโหลดเกมจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆส่วนมากก็จะโหลดจากแผ่นกันอะไรแบบนี้แหละก็เป็นความทรงจำในวัยเด็กที่สนุกมากๆเลยแล้วพอมายุคนี้เนี่ยคิดถึงเกมนี้ใช่ไหมก็ search ดูใน YouTube ซะหน่อยหนึ่งก็ได้เห็นช่องกูฟานาล็อกเนี่ยเคยทำไว้แล้วแต่พอเข้าไปดูเนี่ยเขาก็ได้อธิบายทุกภาคเลยแต่มันดันไม่มีภาคที่เราเคยเล่นนะสิคือผมเนี่ยเคยเล่นแค่ภาคเดียวก็คือภาคแรกหรือว่าภาคที่ดังสุดอะภาคไซเบเรียนเนื่องจากว่าพอทางไอติมวอลเนี่ยออกภาคใหม่ๆมาเนี่ยเกมมันเนี่ยเริ่มภาพสวยขึ้นแล้วคอมกูเนี่ยเล่นไม่ไหวพอไปถามเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าในยุคนั้นเขาก็เล่นกันใน พี เอส วัน กันเพราะว่าคอมเนี่ยมันต้องแรงจริงๆถึงจะเล่นไอ้ภาคที่เป็นภาพ สาม ดี ไหวอะสรุปแล้วก็คือผมเนี่ยเคยเล่นแค่ภาคไซเบเรียนแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆมีภาคไซเบเรียนเนี่ยอยู่ในดวงใจมานานวันนี้เนี่ยก็เลยจะไปหาเกมภาคไซเบเรียนเนี่ยมาเล่นให้ทุกคนดูกันว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงแบบติดใจขนาดนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยหน้าแรกของเกมอ่ะก็เหมือนเกมทั่วไปอ่ะมี New Game โหลดเกมมี Option เอาไว้ Setting ปุ่มกดต่างๆแล้วก็มีเครดิตบอกว่าใครเนี่ยเป็นคนสร้างเกมนี้มาบ้างพอกด New Game แล้วเนี่ยก็ต้องเลือกตัวละครก่อนซึ่งก็จะมีตัวละครสองตัวเนี่ยเป็น Paddle PoP ไอ้ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเป็นคู่หูของมันนะซึ่งจะเลือกตัวไหนเนี่ยก็เลือกไปเถอะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว skill ก็เหมือนกันใช้อาวุธเหมือนกันทุกอย่างแหละอย่างแรกเรื่องอาวุธกันก่อนอาวุธเนี่ยมีสองแบบนะคือระยะใกล้และระยะไกลเราสามารถกดปุ่ม Q เนี่ยเพื่อเปลี่ยนอาวุธได้ตลอดโดยอาวุธระยะใกล้เนี่ยก็จะเป็นไอติมไอ้นี่แหละรถเนี่ยส่วนอาวุธระยะไกลเนี่ยก็จะเป็นไอติมอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นเม็ดๆเนี่ยแต่เวลาใช้เนี่ยมันก็จะยิงออกมาเป็นกระสุนเลยนะทีนี้มาดูที่ระบบการต่อสู้บ้างมันมี skill ให้เราเนี่ยเลือกใช้หลายๆธาตุเลยมีทั้งธาตุลมธาตุไฟธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแข็งโดยวิธีใช้ skill ธาตุต่างๆเนี่ยก็คือกดปุ่มโจมตีเนี่ยค้างไว้แล้วก็ขึ้นอยู่กับอาวุธด้วยนะถ้าใช้อาวุธระยะใกล้เนี่ย skill ก็จะออกมาเป็นอีกแบบถ้าใช้อาวุธระยะไกลเนี่ยก็จะออกมาเป็นอีกแบบมาไล่ดูทีละอย่างกันเลยเริ่มแรกธาตุลมถ้าใช้ดาบอยู่เนี่ยก็จะเป็นการฟาดคลื่นลมใส่ศัตรูส่วนถ้าใช้ปืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นการยิงกระสุนลมออกมาทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นนิดนึงด้วยต่อมาธาตุไฟ ถ้าใช้ดาบอยู่เนี่ยก็จะเป็นการกระโดดฟาดแล้วก็มีไฟพุ่งออกมาจากบนพื้นส่วนถ้าใช้ปืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นการยิงกระสุนไฟออกมาระเบิดใส่ศัตรู ต่อมาธาตุสายฟ้าถ้าใช้ดาบอยู่ก็จะเป็นการพุ่งแบบสายฟ้าใส่ศัตรูถ้าใช้ปืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นการยิงกระสุนแสงออกไปแล้วมันก็จะทะลุผ่านศัตรูทุกตัวไปโดนศัตรูข้างหลังด้วย แล้วก็สุดท้ายธาตุน้ำแข็งถ้าใช้ดาบอยู่เนี่ยก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็ฟันทำให้ศัตรูเนี่ยติดสตันนิดนึง ส่วนถ้าใช้ปืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นการยิงพลังน้ำแข็งออกไปทำให้ศัตรูก็ติด stun นิดนึงเหมือนกัน skill ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ แต่นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ combo ด้วยโดยการกดกระโดด กดลง แล้วก็กดโจมตีเนี่ยจะเป็นการทิ่มปักดาบลงพื้น แต่มันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่อะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกิมมิคในการเก็บไอติม บางรสชาติเนี่ยก็จะเพิ่ม เอช พี บางรสชาติก็เพิ่ม mana ซึ่งไอติมพวกนี้เนี่ยมันก็คือรสชาติที่ออกใหม่ในช่วงนั้นนะโอเค ทีนี้มาดูเรื่องเนื้อเรื่องเกมกัน เนื้อเรื่องย่อๆก็ประมาณว่ามีตัวร้ายเนี่ยชื่อว่า Shadow เนี่ยบุกมาที่อาณาจักรเราแล้วก็ขโมยไอติมไปสองแท่งสองรสชาติ แล้วเราเนี่ยที่เป็นพระเอกหรือว่าไอสิงโต Paddle PoP เนี่ยเป็นเจ้าชายของอาณาจักรนี้ก็ต้องรับบทไปเอาไอติมเนี่ยคืนมา โดยต้องเข้าไปทางมิติไซเบอร์ไปตามหาไอตัว Shadow อะไรเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยวมาเล่นให้ดูกัน ด่านแรกเนี่ยก็ชิวๆผ่านมาได้อย่างง่ายๆสบายๆ ต้องระวังหลุมนิดหน่อย แล้วก็จะมีไอ้รถถังเนี่ยดูเหมือนจะโหดสุดละคอยยิงเราเนี่ยกระเด็นบางทีเนี่ยโดนปุกตกหลุมด้วยนะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ได้พบกับบอสของด่านก็คือไอหุ่นยนต์กบตัวเนี้ยกระโดดใส่เราเรื่อยๆ แต่มันก็ยังไม่โหดเท่าไหร่เพราะว่าดูเหมือนว่า damage มันเนี่ยจะไม่ค่อยแรงเลยนะโดนหลายทีก็ยังไม่ตายอ่ะสุดท้ายก็จัดการแล้วก็ผ่านมาได้อย่างชิวๆ ต่อมาเนี่ยเราก็ต้องไปที่หอคอย holographic ซึ่งนี่ก็คือด่าน holographic นะเราต้องผ่านทางนี้ก่อนเพื่อที่จะไปสู่โรงงานไซเบอร์ซึ่งไอชาโดเนี่ยมันเอาไอติมเรานะไปไว้ที่โรงงานไซเบอร์แท่งหนึ่งและนี่ก็คือหน้าตาของด่านหอคอย holographic นั่นเองด่านเนี่ยผ่านยากมากๆคือตอนเด็กเนี่ยกูติดอยู่แต่กับด่านนี้นี่แหละไม่ไปไหนสักทีโดยความยากของด่านนี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงที่มีหลุมเยอะแล้วก็พวก monster เลเซอร์ไอหุ่นยนต์เหาะได้เนี่ยมันพยายามจะผลักเราตกหลุมอยู่ตลอดเวลาคือ monster เนี่ยมันตีเบาแต่ถ้าเราตกหลุมทีเดียวเราตายเลยก็ใช้เวลาทุลักทุเลอยู่กับด่านนี้สักพักนึงเนี่ยจนกระทั่งผ่านมาได้เนี่ยบอสของด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์เป็นสิ่งประดิษฐ์ของไอชาโดนั่นเองผมก็ทำการต่อสู้โดยการยัด skill ใส่มันเรื่อยๆเลยคือเรียกได้ว่าไม่ตีธรรมดาน่ะใช้ skill จน mana หมดหมดไปเลย สุดท้ายเนี่ยพอเราจัดการไอหุ่นยนต์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีฉาก cutscene ขึ้นมาให้ดูเท่ๆแล้วก็เนื้อเรื่องประมาณว่าพอเราจัดการหุ่นยนต์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องโผล่ไปที่โรงงานไซเบอร์เพื่อที่จะเอาไอติมที่ไอชาโดเนี่ยมันเก็บไว้ในโรงงานแห่งนี้แท่งหนึ่ง แล้วมันก็ให้มังกรตัวหนึ่งเนี่ยเฝ้าอยู่ที่โรงงานแห่งนี้ด้วย สรุปคือเราต้องเล่นด่านนี้แล้วก็ต้องไปเอาไอติมที่มังกรเฝ้าอยู่กลับคืนมาให้ได้ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าตอนนี้พลังชีวิตของผมเนี่ยก็เหลือศูนย์แล้ว ถ้าตายอีกเนี่ยได้ไปเริ่มต้นใหม่กันแน่ ในด่านนี้เนี่ยผมก็เลยพยายามจะตีมอนทุกตัวเพื่อที่จะหาของ drop เพราะว่าถ้ามัน drop ตาสัญลักษณ์วอลเนี่ยแล้วเราไปเก็บเราจะได้พลังชีวิตเพิ่มมาหนึ่งชีวิตไง ทีนี้ก็เก็บปุ๊บก็ได้พลังชีวิตเพิ่มมาบ้างแหละ แต่ก็ตกหลุมตายไปบ้างเหมือนกัน สรุปพลังชีวิตก็เหลือศูนย์เท่าเดิม แต่เราก็มาถึงด่านบอสจนได้ บอสเนี่ยก็คือมังกรที่ว่าเฝ้าไอติมไว้อะแหละ ก็สู้ชนะได้ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะดูเหมือนว่าเกมเนี่ยจะให้เรามี เอช พี ที่เยอะอยู่พอสมควรเลย ก็ชนะมังกรมาได้ก็เข้าสู่ฉาก cutscene อีกแล้ว ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะกระโดดแล้วก็ขี่มังกร ตะกี้ยังสู้กันอยู่เลย ตอนนี้กูขี่มันได้แล้วซะงั้น แล้วก็ไปเอาไอติมรสใหม่สีเหลืองเนี่ยที่ไอชาโดขโมยไปคืนมาได้สำเร็จ แล้วพอถึงด่านต่อมาเนี่ยเราก็จะได้คุยกับไอชาโดแล้วเนี่ยชื่อเต็มมันคือ Shadow Master เนี่ยเนื้อเรื่องก็ประมาณว่าเราได้ไอติมแท่งหนึ่งคืนมาแล้วใช่ปะมันก็เหลืออีกแท่งหนึ่งไงเราก็ถามไอชาโดว่าไอติมอีกแท่งอะอยู่ไหนไอชาโดเนี่ยก็ลีลาไม่บอกกูสักทีบอกแต่ว่าเดี๋ยวมึงเจอ Shadow Lion อะไรสัตว์ประหลาดของมันแหละมั้งก็ลุยกันต่อไปด่านนี้ดูเหมือนว่า monster เนี่ยจะตีเราแรงขึ้นแล้วก็ monster มีการแบบกระโดดไปมามีการเคลื่อนไหวมากขึ้นและไอ้กบเนี่ยอย่างกวนตีนเลยแม่งมันยิงกระสุนออกมาได้ด้วยแล้วถ้ากระสุนโดนกูอ่ะกูก็กระเด็นแล้วก็ตกหลุม ส่วนไอ้ต้นไม้เนี่ยก็กวนส้นตีนเหมือนกันแต่มันก็ยังดีตรงที่เราเนี่ยสามารถพุ่งผ่านมันไปได้เลยแบบไม่ชนมันได้อะแต่ไอ้กบเนี่ยถ้ากูพุ่งไปชนมันกูจะกระเด็นกลับมาไงแล้วคือตอนนี้พลังชีวิตของผมเนี่ยเหลือศูนย์ถ้าตกเหวครั้งเดียวเนี่ยก็จบเลยแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นต้องไปเริ่มใหม่ที่ด่านหนึ่งนะเพราะมันมีการแบบเออ save เกมไว้ให้ที่ด่านนี้อยู่แล้วตอนนี้ก็มีปัญหาคือผมเนี่ยเจอ bug ด้วยผมไม่สามารถใช้พลังอะไรได้เลยได้แต่ตีปกติเท่านั้นผมก็เลยเลือกที่จะไม่สู้กับอะไรเลยวิ่ง dash หนีอย่างเดียวแต่ทีนี้พอมาถึงไอ้ต้นไม้ยักษ์เนี่ยตัวใหม่เนี่ยกูก็เพิ่งเห็นนี่แหละผมก็จะ dash ผ่านมันปกติปรากฏว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งตีกูได้ด้วยกูก็กระเด็นตกหลุมเริ่มใหม่สรุปแล้วมันไม่ได้หมูหมูเหมือนไอ้ต้นไม้เล็กสีเขียวอะที่จะพุ่งผ่านมันไปได้เลยอะเล่นมาสักพักใช้ความพยายามอยู่พักนึงเนี่ยก็ไม่ผ่านสักทีคือมันยากอะใช้พลังก็ไม่ได้ด้วยอะผมก็เลยเลือกที่จะไปเล่นใหม่ดีกว่าจนกระทั่งกลับมาถึงจุดเดิมได้ละแล้วก็มีพลังชีวิตเหลืออยู่ด้วยหนึ่งแล้วตอนนี้ที่สำคัญก็คือไม่บั๊กละใช้พลังได้แล้วและที่ต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยลืมเปิดโปรแกรมอัดหน้าจอเอาไว้แล้วถ้าเกิดเราจะหุบเกมไปเพื่อเปิดโปรแกรมอัดหน้าจอเนี่ยก็กลัวว่ามันจะเกิดบั๊กอีกก็เลยเอาโทรศัพท์อัดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าผ่านด่านนี้ไปได้เนี่ยพอ save ได้แล้วเนี่ยค่อยปิดเกมแล้วไปเปิดโปรแกรมอัดหน้าจอแล้วค่อยมาเล่นเกมใหม่พอมีพลังแล้วเนี่ยอะไรก็ง่ายขึ้นก็ผ่านมาจนถึงไอ้บอสตัวดำๆเนี่ยก็คงเป็นไอ้ Shadow Lion อะไรนั่นแหละ
เนี่ยบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อน โอ้ อ๋อมันบางนี่หว่าดูดิตีมันโคตรเจ็บเลย ตีมันทีแม่งเลือดลดโคตรเยอะ อันนี้คือใช้ โอ บี เอส อัดไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าหุบหน้าจอไปกดอัด โอ บี เอส เนี่ย เกมมันจะบั๊กเอ้าตะกี้ฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ มีสองชีวิตนะ คืนมั้ง ชนะ อ๋อนะไอติมไอติมที่ต้องเอามาเนี่ย รถเผือกแล้วแบบช่วงนั้นออกใหม่ นี่ โอเคทีนี้ก็เปิดโปรแกรมอัดหน้าจอได้สักทีทีนี้เนี่ยก็เข้าสู่ด่านสุดท้ายมันก็คุยกันประมาณว่าแบบเอ้ยผมได้ไอติมคืนมาครบสองแท่งแล้วแล้วก็อาณาจักรไอไซเบอร์อะไรเนี่ยมันล่มสลาย Shadow Master ก็ถูกกำจัดไปแล้ว ทีนี้ไอศาสตราจารย์นกแก้วอะไรเนี่ยมันก็บอกให้เราเนี่ยรีบเอาไอติมเนี่ยมาวางคืนอาณาจักรด่วนๆก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลายไอสัตว์แค่ไม่มีไอติมอาณาจักรล่มสลายเลยเหรอวะด่านนี้เนี่ยบรรยากาศก็เหมือนด่านแรกเลยก็คง feel เป็นเหมือนแบบทางกลับบ้านทางเดิมอะไรงั้นแหละแล้วตอนนี้เนี่ยกูก็ใช้พลังใช้ skill ไม่ได้อีกแล้วก็เลยวิ่งวิ่งโดดๆจะได้แบบผ่านแบบฉลุยไม่กล้าปะทะละจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็ผ่านก็ขึ้น scene เนื้อเรื่องเราเอาไอติมสองแท่งรสใหม่เนี่ยไปวางคืนอาณาจักรแล้วก็จบเลย ขึ้นเครดิตขึ้นชื่อผู้สร้างต่างๆเป็นไงแค่นี้เองแต่ว่าตอนเด็กเนี่ยกูเล่นไม่เคยผ่านเลยนะแล้วเดี๋ยวปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการไปซื้อไอติมแบบในเกมเนี่ยมากินกันดูซิว่ามีรสชาติไหนที่มันยังขายอยู่บ้าง เออแกะเลยเพื่อน
อื้อหือ
อันนี้อันนี้เป็นแหล่งพลังงานนะเนี่ยในเกม
แหล่งพลังงานเหรอเนี่ยเหรอ
เออ
อืม
แหล่งพลังงานสำคัญ
โอ้โห
อันนี้ใช้งานหนักไปหน่อยนะ
ไอ้เหี้ย มึงเป็นไอติมใช่ไหม
อันนี้ดาบนะ ไม่รู้รสเดียวกันเปล่าแต่มันทรงเนี้ย นี่เหมือนเป๊ะ
อืม สมบูรณ์สุดแล้วเนี่ย
นี่ ดาบสั้นอันนี้ดาบสั้น ใครมีประสบการณ์ยังไงกับเกมเกมนี้ติดอยู่ด่านไหนเอาไม้ไปแลกไอติมอะไรยังไงหรือว่าชอบกินไอติมรสชาติไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันย้อนความทรงจำกันดู